ก็มาต่อกันที่ข้อ 4 นะครับ ข้อนี้นะครับโอ้โห เห็นโจทย์ปุ๊บไม่อยากทำเลยใช่ไหมมันเป็นโจทย์แนวยอดฮิตของข้อสอบ โอเคมาอ่านโจทย์กันนะครับข้อนี้เขาบอกว่าให้เซต A เป็นแบบนี้ให้เซต B เป็นแบบนี้โอเคเขาให้เซตมาเนาะแล้วเขาก็พิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับข้อกอไก่เขาบอกว่าสมาชิกของเซต A ที่มีค่ามากที่สุดคือ0นะครับการจะรู้สมาชิกที่มีค่ามากสุดได้ก็ต้องรู้ว่า A มันหน้าตาเป็นยังไงถูกป่ะเพราะฉะนั้นจะทำข้อนี้ได้ต้องหาเซต A ได้ข้อขอไข่ A ลบ B เป็นเซตอนันต์จะทำข้อนี้ได้ก็ต้องรู้เซต A เซต B เอามาลบกันได้ถูกป่ะคอควาย for all x x เป็นสมาชิกของ A แล้ว x เป็นสมาชิกของ B มีค่าความจริงเป็นเท็จจะรู้สิ่งนี้ได้ก็ต้องรู้เซต A เซต B เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ทุกอย่างพุ่งเป้าไปที่เดียวก็คือต้องหาเซต A เซต B ให้ได้นะครับแต่พอหาเซต A เซต B ได้แล้วเนี่ยก็ต้องมาหาอย่างอื่นๆต่อนะครับข้อนี้อ่านโจทย์มาถึงเนี่ยมันใช้ความรู้เยอะอยู่นะครับอันดับแรกเนี่ยอ่านเซตให้เป็นถูกป่ะต้องรู้พวกแบบลบกันทำยังไงเซตอนันต์คืออะไรนะครับอย่างที่ 2 คืออะไรลูกมาดูดีๆใน A เนี่ยแม่งคืออสมการแอปนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนจริงค่าสมบูรณ์อสมการแอปเนี่ยอสมการค่าสมบูรณ์ต้องทำได้นะครับและอย่างที่ 3 ข้อคอควายมันก็เอาอีกนะครับตรรกศาสตร์ใช่ไหม for all x เนี่ยหาค่าความจริงอะตรรกศาสตร์เพราะงั้นข้อนี้แม่งคือความรู้แบบ 3 เรื่องเลยนะข้อนี้3เรื่องเลยแล้วก็จริงๆข้อนี้เป็นข้อสอบเก่านะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะปี 66 มั้งอ่ะมาฟังเฉลยกันดีกว่าอ่ะเริ่มจากหา A ก่อนเนาะนะครับเวลาจะหาเซตเนี่ยแน่นอนสิ่งแรกที่เราต้องโฟกัสก็คือเครื่องหมายโดยที่ถูกไหมเครื่องหมายโดยที่เพราะอะไรเพราะว่าด้านหน้าเครื่องหมายโดยที่ก็คือสมาชิกด้านหลังก็คือเงื่อนไขถูกป่ะสมาชิกของเซตนี้ก็คือ x ซึ่งเป็นสมาชิกของ z ด้วยนะครับเงื่อนไขคืออะไรเงื่อนไขก็คือไอ้อสมการนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคืออะไรก็คือต้องไปแก้อสมการนี้มาแก้อสมการนี้ได้ x ถูกป่ะแต่ได้ x ออกมาแล้วอย่าเพิ่งรีบดีใจเพราะ x ต้องเป็นสมาชิกของ z ด้วยนะครับก็ต้องไปดู x ที่เป็นสมาชิกของ z จนถึงตรงนี้บางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้ว z มันคืออะไรนะนึกไม่ออกนะครับ z คืออะไรลูก z มันคือเซตของจำนวนเต็มนะครับบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเซตจำนวนเต็มไม่ใช่ i หรอนะครับข้อสอบเก่าๆเนี่ยมันใช้ตัว i นะครับเป็นเซตของจำนวนเต็มแต่ว่าข้อสอบสมัยใหม่เนี่ย3ปีล่าสุดที่มันเปลี่ยนหลักสูตรใหม่เขาใช้ตัว z แล้วนะครับ z คือเซตของจำนวนเต็มนะเพราะฉะนั้นข้อนี้เซต A เนี่ยเราแก้อสมการนี้มาได้ x ออกมาถูกไหมเราก็เลือก x ที่เป็นจำนวนเต็มนะครับมันจะเป็นสมาชิกของเซต A นั่นเองนะเพราะฉะนั้นอ่ะเริ่มจากอะไรลูกเริ่มจากแก้อสมการนี้นะครับอ่ะมาที่เซต A เลยแก้อสมการนี้ก็ absolute ของ 2x บวก3น้อยกว่า2 f x ลบ5อ่ะสมการ f จำได้ไหมตอนข้อ1อ่ะมันเป็นอสมการ f เหมือนกันนะแต่ข้อนั้นพี่ใช้วิธีการแยกช่วงถูกไหมเพราะว่ามันเป็น f ตัวเดียวแล้วสมการมันค่อนข้างแบบมีความซับซ้อนสำหรับข้อนี้มันมี f 2ตัวแต่ f 2ตัวนี้มันอยู่คนละฝั่งเลยถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้ลูกนะครับจำได้ไหมใช้วิธีอะไรลูกเราจะใช้วิธีการยกกำลัง2ทั้งสองข้างนะครับถ้าเป็นข้อแบบนี้นะ f 2ข้างเลยนะเราจะยกกำลัง2 2ข้างนะครับก็คือยกกำลัง2แบบนี้เลยนะครับอ่ะลอกมาก่อนเอา2ข้างนี้ไปยกกำลัง2ทั้ง2ข้างนะครับเรายกกำลัง2 2ข้างเพื่ออะไรเพราะเรารู้ว่าเวลาที่ f เนี่ยมันโดนกำลัง2ผลลัพธ์มันเป็นไงลูก f มันจะหายถูกไหมจำสมบัตินี้ได้ไหม f a ยกกำลังสองมันคือเป็น a กำลังสองสาเหตุเพราะอะไรเพราะว่าการที่กำลังสองอ่ะมันมีค่าเป็นบวกอยู่แล้วนะครับกำลังสองเนี่ยฝั่งขวาก็มีค่าเป็นบวกเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องมีแอปแล้วปลดได้เลยนะครับเพราะจำนวนบวกไม่จำเป็นต้องมีแอปถูกไหมเช่นแอป2เนี่ยก็เท่ากับ2มันปลดได้เลยนะครับอันเนี้ยทำนองเดียวกันเพราะฉะนั้นบรรทัดต่อมาเนี่ยเราเลยปลดแอปเป็นวงเล็บได้เลยนะครับเป็นวงเล็บ 2x บวก3ทั้งหมดกำลังสองน้อยกว่าฝั่งขวาก็เป็นอะไรลูกกระจายกำลังสองมากำลังสองตัวหน้า2กำลังสองเป็น4ถูกไหมแล้วก็แอปกำลังสองเป็น x ลบ5กำลังสองนะครับแอปหายไปได้เลยนะกลายเป็นอสมการอะไรและอสมการพหุนามธรรมดาทุกคนแก้เป็นไหมแต่ว่าในที่นี้ด้วยความที่มันกำลังสองสองข้างเนาะถ้าเป็นพี่ทำเนี่ยพี่จะมีความย้ายข้างไปลบแล้วก็ผลต่างกำลังสองนะครับจะไม่กระจายออกมานะไม่งั้นมันจะคิดเลขเยอะนะครับเพราะฉะนั้นพี่จะทำการย้ายเป็น 2x บวก3กำลังสองลบด้วย4คูณกับ x ลบ5กำลัง2น้อยกว่า0แล้วทำการแยกผลต่างกำลังสองนะครับจำได้ไหมแยกผลต่างกำลังสองก็คืออะไร a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a ลบ b a บวก b นะครับแยกด้วยสูตรนี้นะอ่ะอันนี้ก็แยกด้วยสูตรนี้เลยได้เป็นอะไรลูกหน้าลบหลังหลังก็คือ2คูณกับ x ลบ5ถูกไหมอันนี้แยกตัวประกอบธรรมดานะใครทำไม่ได้รีบไปทวนนะแล้วก็หน้าบวกหลังนะครับน้อยกว่า0อ่ะแบบนี้นะครับแล้วเราก็ทำการคิดเลขได้เป็นอะไรลูก 2x บวก3ลบ 2x บวก10 2x บวก3บวก 2x ลบ10ก้อนหน้า 2x ตัดกันเลยนะครับเหลือเป็น 13 ก้อนหลังเป็น 4x แล้วก็ลบ 7 น้อยกว่า 0 นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ 13 เนี่ยย้ายไปหารหายไปเลยเหลือเป็น 4x ลบ 7 น้อยกว่า 0 x น้อยกว่า7ส่วน4นั่นเองนะครับเย่เราก็จะได้แล้วว่าอสมการนี้มีคำตอบของอสมการเนี่ยเป็น x น้อยกว่า7ส่วน4แต่อย่าเพิ่งบอกว่าไอเนี้ยมันคือเซต A นะเพราะอย่าลืมว่าสมาชิกเซต A คือใครสมาชิกเซต A คือ x ที่เป็นสมาชิกของ z อีกทีหนึ่งก็คือต้องเป็น x ที่เป็นอะไรลูก x ที่เป็นจำนวนเต็มนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับไอเนี้ยจำนวนเต็มที่มีค่าน้อยกว่า7ส่วน4มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีตั้งแต่อะไร7ส่วน4มันประมาณเท่าไหร่เนี่ยมันคือ 1.75 ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็คือ 1 0 ลบ 1 ไปเรื่อยๆแบบน้อยลงไปเรื่อยๆถูกไหมก็คือจุดๆๆไปเรื่อยๆจนถึงแบบลบ3ลบ2ลบ1 0แล้วก็มาสุดที่1นะครับจะไม่มากกว่านั้นเพราะว่า x ต้องน้อยกว่า 1.75 นะครับอ่ะเซต A ก็เลยได้เป็นเซตที่มีสมาชิกเป็นไอ้พวกนี้นั่นเองนะครับตอนนี้เราได้เซต A เรียบร้อย
เด็ก 67 มามุงกันตรงนี้ก่อน พี่จ๋อเขาแจก mock exam ฟรีอีกแล้ว รอบนี้มากันแบบจัดหนักจัดเต็มกับ A-Level 9 วิชา ออกสอบโดยติวเตอร์ชื่อดังมากมาย แค่ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบก็ทำได้เลยแบบฟรีๆ หลังจากทำข้อสอบเสร็จจะเห็นคะแนนและเฉลย ถ้าอยากดูเฉลยละเอียดขอแนะนำแพ็กเกจเรียนได้ถึงวันสอบ A-Level 2490 ได้ทั้งคลังข้อสอบได้ทั้งคอร์สเรียน คุ้มแบบนี้ต้องรีบแล้วนะ
ซึ่งพอเราได้เซต A แล้วเนี่ยที่เหลือน่าจะง่ายแล้วมั้งเพราะว่าเซต B ก็หน้าตาแบบนี้เซต B เป็นไงอ่ะแป๊บเดียวได้เซต B เขาบอกว่ามันคือเซตที่มีสมาชิกเป็น x ซึ่งเป็นสมาชิกของ R R คืออะไรนะ R เนี่ยเจอบ่อย R คือเซตของจำนวนจริงนะครับก็คือเอา x ที่เป็นจำนวนจริงนั่นแหละโดยที่ x เป็นไงลูก x อยู่ในช่วง0ถึง5เพราะฉะนั้นพอเรามันนี้มันบอกมาเลยมันไม่ต้องแก้เลยถูกไหมเราเห็นแล้วว่า x มันคือ0ถึง5แล้วต้องเป็นจำนวนจริงซึ่ง0ถึง5มันเป็นจำนวนจริงอยู่แล้วไหมมันก็เป็นอยู่แล้วถูกป่ะเพราะฉะนั้นเราได้เซต B เลยว่าเซต B เนี่ยก็เลยเป็นเซตเปิด0จนถึงเปิด5นะครับเซต B ไม่ต้องทำเลยเลยเนี่ยอ่านรู้เรื่องก็รู้แล้วว่า B เป็นเซตเปิด0ถึงเปิด5ซึ่งพอเราตอนนี้เราได้เซต A เซต B แล้วเรียบร้อยเราทำไงลูกเราก็แค่ไปพิจารณาข้อกอไก่ขอไข่คอควายเนาะว่าข้อไหนถูกผิดอ่ะมาเริ่มที่กอไก่ก่อนกอไก่เขาบอกว่าสมาชิกของเซต A ที่มีค่ามากสุดคือ0อันนี้ชัดๆเลยว่าผิดเพราะอะไรเพราะเซต A เราบอกว่ามันไปจนถึง1ถูกไหมมากสุดมันคือ1มันไม่ใช่0เพราะงั้นข้อนี้เขาเลยผิดนะครับเพราะว่ามากสุดมันคือ1ต่อมาขอไข่ A ลบ B เป็นเซตอนันต์ A ลบ B แปลว่าอะไรนะ A ลบ B แปลว่าเอาที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ถูกไหมนะครับอันนี้พี่เอามาเขียนใกล้ๆกันหน่อยดีกว่าจะได้เห็นภาพ A เนี่ยมันคือเซตนี้นะครับ B มันคือเซต0ถึง5 A ลบ B คือตัวที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ใครอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B บ้างใน B อ่ะมันเล็กนิดเดียวเองมันคือแค่เปิด0ถึงเปิด5ใช่ไหมเพราะฉะนั้นฝั่งที่มันเป็นจำนวนติดลบทั้งหมดของ A เนี่ยมันอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ถูกป่ะจนกระทั่งมาถึง0 0ก็อยู่ใน A นะแต่ B อ่ะตรง0มันเป็นเปิดมันก็ไม่อยู่นะเพราะฉะนั้น A ลบ B เนี่ยมันก็จะมีอะไรบ้างลูกมันก็คือจะมีไปเรื่อยๆจนถึงลบ3ลบ2ลบ1 0ส่วน1เนี่ย1มันอยู่ใน B ถูกป่ะ0ถึง5มันมี1อยู่เพราะฉะนั้น1ก็จะไม่เอานะครับเพราะฉะนั้น A ลบ B ก็เลยเป็นจุดๆๆตั้งแต่ลบ infinity มาถึงลบ3ลบ2ลบ1แล้วก็0อันนี้ก็คือ A ลบ B ซึ่งเป็นเซตอนันต์ไหมก็มันจุดๆๆไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันอนันต์นะครับเพราะฉะนั้นข้อขอไข่ก็เลยถูกต้องมาถึงข้อคอควายข้อคอควายเนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบนะเพราะมันเป็นแบบตรรกศาสตร์ for all for some นะครับเด็กๆไม่ค่อยชอบกันอ่ะมาอ่านกันดีกว่าคอควายเขาบอกว่า for all x แล้วก็อันนี้มีประโยคเขาบอกว่าอะไร x เป็นสมาชิกของ A แล้ว x เป็นสมาชิกของ B นะครับซึ่งเขาบอกว่าไอ้ทั้งหมดเนี้ยมีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับก็คือให้เราหานั่นแหละว่าไอเนี้ยมีค่าความจริงเป็นอะไรเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับซึ่งอันเนี้ยมันอ่านว่าอะไรนะครับมันอ่านว่าสำหรับ x ทุกตัวนะครับใน universe ข้อนี้ไม่ได้กำหนดใน universe มาก็ไม่เป็นไรปล่อยไปดูแค่สำหรับ x ทุกตัวพอถ้า x เป็นสมาชิกของ A แล้ว x เป็นสมาชิกของ B ด้วยนะครับประโยคมันอ่านอย่างนี้เนาะตัวหน้า x เป็นสมาชิกของ A แล้ว x จะต้องเป็นสมาชิกของ B ด้วยซึ่งถ้าเราดู x ที่เป็นสมาชิกของ A มีใครบ้างลูก x ที่เป็นสมาชิกของ A ก็คือตัวพวกนี้ถูกไหมก็คือใน A มันก็คือตั้งแต่ลบตี้ไปเรื่อยๆจนถึง1ถูกไหมอันนี้คือ x ที่เป็นสมาชิกของ A แล้วเขาบอกว่าอะไรถ้า x เป็นสมาชิกของ A แล้ว x จะต้องเป็นสมาชิกของ B ด้วยมันจริงไหมมันไม่จริงถูกป่ะเช่นสมมติพี่บอกว่าถ้าสมมติ x เป็นลบ3เป็นตัวที่มันติดลบเนี่ยลบ3เป็นสมาชิกของ A แต่ลบ3เป็นสมาชิกของ B ไหมไม่เป็นเพราะ B ไม่ได้มีลบ3อยู่นะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาบอกว่า for all x ก็คือสำหรับ x ทุกตัวเนี่ยต้องสอดคล้องกับประโยคนี้มันไม่จริงนะครับไม่จริงเพราะอะไรเพราะอย่าง x เป็นลบ3มันเป็นสมาชิกของ A แต่มันก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของ B เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ทุกตัวเช่น x เป็นลบ3เราก็เลยบอกว่าข้อนี้มันต้องมีค่าความจริงเป็นเท็จถูกไหม for all x ก็ต้องมีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับเพราะมันไม่ใช่ทุกตัวซึ่งเขาบอกว่ามีค่าความจริงเป็นเท็จเพราะงั้นข้อนี้ถูกไหมก็เลยถูกนะครับข้อนี้ก็เลยถูกเพราะฉะนั้นจนถึงตรงนี้โอเคจบแล้วกอผิดขอถูกคอถูกก็เลยตอบข้อ ข้ออะไรเนี่ยข้อดีนะครับข้อความขอและคอถูกต้องเท่านั้นนะครับอ่ะข้อนี้ก็ปนกันหลายเรื่องหน่อยเนาะอย่างที่บอกมีเรื่องอ่านเซตมีเรื่องตรรกศาสตร์เมื่อกี้แล้วก็มีเรื่องแก้สมการแอปซึ่งเป็นเรื่องจำนวนจริงนะครับใช้ความรู้3บทเลยในข้อนี้นะครับแล้วก็เป็นข้อสอบเก่าด้วยก็ถ้าใครฟังไม่รู้เรื่องนะครับจังหวะไหนจุดไหนเหมือนเดิมนะครับกลับไปทวนนะถ้าเราทวนตอนนี้นะครับตอนทำข้อสอบเราก็จะทำได้นะครับถ้าเราไม่ทวนตอนนี้เราปล่อยไปก่อนสอบเราก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะงั้นเชื่อพี่เรารู้จุดอ่อนแล้วเรารีบไปทวนนะครับเพราะงั้นอ่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเจอกันใหม่ข้อหน้านะครับ